ครับก็ สวัสดีครับก็อยู่กับช่องนายเดียสร้างนะครับ ทดลองไปเรื่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเนาะ ก็ผมยังไม่ได้ดัดแปลงสร้างอะไรเลยนะครับเพราะว่าคลิปช่องผมนี่ ส่วนใหญ่จะเป็น คลิปที่สร้างขึ้นมาเองแล้วก็ถ่ายเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไปถ่าย ไอ้รถคันอื่นเลยรถของคนอื่นเลยเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะครับ ก็ แบบ ยังไงล่ะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ <laughs> ใครที่ติดตามดูมาตลอดก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ ก็จะออกหน้าเบื่อนิดนึงเนาะเพราะว่ามันถ่ายแต่เดิมๆนะครับแต่ว่า สำหรับใครที่ยังเข้ามาดูอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ จะกดติดตามหรือไม่กดติดตามแค่เข้ามาดูนี่ก็ถือว่า ดีใจมากแล้วครับสำหรับช่องผมเนาะเพราะว่าเป็น YouTube สายเดี่ยวนะครับ <laughs> เดี่ยวจริงๆนะครับ <laughs> คนเดียวเลย <laughs> โอเคครับก็ คลิปนี้ เดี๋ยวจะพามาดูลูกเตะเอ้ยสองลูกเตะใน คอนโทรลเดียวนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเองเนาะ ก็เป็นการสร้างขึ้นมาแบบ ง่ายๆเลยนะครับแบบแบบประหยัดนะครับ ก็ตัวนี้คือผมดึงเร็วอยู่เนาะเห็นไหมครับลูกเตะตัวนี้ก็ทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลง แม่คอนโทรลนี่ เชื่อมไหมนะครับเป็นสแตนเลสก็ไม่ได้เอามาจากที่ไหนนะครับเป็น แกน แกนแกนแกนข้อเหวี่ยงนะครับเป็นแกนแกนก้านก้านลูกสูบนะครับแกนล็อกก้านลูกสูบ นะครับของเครื่องนี่ครับเครื่อง อี ที นะครับ ก็ผมเอามาใส่แม่เป็นสีไทเทเลย <laughs> อันนี้ครับตัวนี้คือ ไม่ได้ดึงตัวไหน เดี๋ยวมาดูก่อน ก็มูเล่ตัวนี้ผมเอามาจาก ไดชาร์จรถกระบะเนาะ ไดชาร์จรถกระบะเพราะว่า แต่ เคยไปถามซื้ออยู่เขาบอกเจ็ดร้อยนะครับนี่ นี่ครับลูกเอแค่มูมูเล่มูเล่ตัวเดียวนี่เจ็ดร้อยนะครับ ผมก็โอ้ เห็นราคาแล้วตกใจเลยผมก็เลยเสียดายเนาะ ผมก็เอา ปกติมันจะหมุนได้ข้างเดียวนะครับสาเหตุที่มันแพงนี่อีกด้านหนึ่งมันจะหมุนไม่ได้มันจะเหมือนฟรี ฟรีจักรยานนะครับมันจะเป็นแบบนั้นเลยผมก็เลยดัดแปลงเอามา ใส่ ใส่ไอ้นี่เลยนะครับ อันนี้ครับก็ สาเหตุที่ทำเป็นสองงานแบบนี้คือ เห็นไหมครับตัวนี้ มันมันไม่โดนสายพานเนาะ เพราะว่าไอ้ของเดิมๆที่มากับรถนี่ มันจะ ให้ตรงกับร่องสายพานสองสองตัวนี่ครับแต่ตัวนี้ผมมาดัดแปลงวินเนาะ ผมมาดัดแปลงวินนะครับมันก็เลย ไอ้ต้องหามูเล่ใส่ออกมาเพิ่มนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่โดนเห็นไหมครับมันไม่ถึง นะครับ ก็ เดี๋ยวจะบอกสายพานเนาะเดี๋ยวจะบอกเบอร์สายพานก็รอฟังครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์สายพาน ก็อันดับแรก เดี๋ยวไปดูรอบช้าก่อนเนาะ ดูรอบช้าก่อน อ่ามีเสียงครับ มีเสียงเพราะว่าลูกปืนมันแตก มีเสียง อ่านี่คือรอบช้านะครับเห็นไหมครับตัวตัวใน ตัวในไม่หมุนแล้วครับ ตัวในไม่หมุนแล้วจับได้เลยนะครับไม่หมุนแล้ว ก็มาหมุนตัวนอก เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ครับรอบช้า ครับมีเสียงลูกปืนแตก อ่าเดี๋ยวลองไปรอบเร็วดูเนาะ อ่านี่รอบเร็วก็ดึงขึ้นไปคือรอบเร็วอ่านี่ครับ เป็นสองลูกเตะใน control เดียวเนาะ เห็นไหมครับ รอบเร็วมันจะช้าเนาะเพราะว่าไอเปลี่ยนมาเป็นมูเล่ตัวนี้นะครับ ก็มูเล่ตัวนี้เป็น เป็นมูเล่รถกระบะนะครับเป็นมูเล่ที่มาจากไดชาร์จ นี่ไดชาร์จนะครับ ในในรถกระบะเนาะ เห็นเขาว่าตัวละเจ็ดร้อยเลยนะครับตัวละเจ็ดร้อยผมเสียดายนะครับก็เลย เอามา ดัดแปลงใส่นะครับ สาเหตุที่มันแพงตัวละเจ็ดร้อยนี่คือมันจะฟรีได้นะครับมันมันจะจะไปได้ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งมันจะ เหมือน เหมือนเหมือนฟรีฟรีจักรยานนะครับมันจะเหมือนฟรีจักรยานเลยแบบเดียวกันนะครับ ก็ เห็นไหมผมจะจับตัวนี้ไว้มันจะเงียบนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็ตัวนอกนี้มันจะไม่มีเสียงเลยนะครับมันจะเงียบเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองปล่อยตัวนี้ อ่ามันเสียงที่ดังนี่จากตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้ลูกปืนแตกนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ดึงรอบเร็วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์สายพานนะครับ ว่าใช้เบอร์ไหน ไอ้มันถึงจะ ใช้ได้นะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอบเร็วก่อน ก็มูเล่หลังผมใส่ไปหน่อยนึงเนาะ ผมเชื่อมไม่ได้องศานะครับมันมันใส่ไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรมันยังยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่านี่ครับก็เดี๋ยวลงรอบช้าใหม่ control เนี่ยเป็นไทเทเลยครับนี่ <laughs> อ่ามีเสียงเห็นไหมครับ ลงรอบช้ามีเสียง มูเล่ตัวนี้ไม่หมุน <laughs> นี่ครับตัวมูเล่ตัวนี้หยุดหมุนแล้วนะครับไปหมุนตัวนี้นะครับ โอ้ แต่ว่าผมเสียดายอย่างหนึ่งคือผมซื้อสายพาน ไอ้รอบรอบช้านี่ผมซื้อสายพาน สั้นไปหน่อยเนาะต้องเอาเพิ่มกว่านี้สักนิ้วหนึ่งนะครับจะดีเลย นะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวดึงรอบเร็วเหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อนค่อยค่อยฟังรู้เรื่องเนาะ โอ้ <laughs> control ดีดมาโดนกล้องเลยนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับ ก็ สายพานที่ใช้นะครับ ก็อันดับแรกผมจะอธิบายให้เข้าใจก่อนเนาะว่าสายพานที่ใช้นี่ คือ จะเอาเหมือนผมเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับวินเรา เราเอาวินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ห่างกันแค่ไหน แล้วก็วินได้ดัดแปลงเหมือนผมไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า ไอ้ต่อไอ้ในคลิปตัวนี้คือผมเส้นนี้ผมใช้เบอร์เจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็เส้นในนี่เป็นเบอร์ เจ็ดสิบแปดแนะนำเอาเจ็ดสิบเก้าเลยนะครับ แต่ตัวนี้คือเฉพาะที่เป็นวินดัดแปลงนะครับ วินดัดแปลงแล้วก็ วินหน้าก็ เท่ากันทั้งสองร่องนะครับ เท่ากันหมดเลยทั้งทั้งสองสามร่องนี่ครับเท่ากันหมดเลย นะครับ แต่ว่าคือแต่ละคันคือชอบวินไม่เหมือนกันเนาะบางคันก็ ไม่ได้ดัดแปลงวิน แต่ใช้สองร่องในเอานะครับร่องร่องในคือช้าร่องนอกนี่คือเร็วนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีไม่มีร่องที่สามว่างั้นเถอะนะครับ ก็ บางคนก็มาทดตัวนี้เอา คือสองร่องในนี่วินส่วนใหญ่สองร่องในนี่มันจะเล็กเนาะ ก็ใหญ่สุดได้ประมาณ เท่าไหร่ สี่นิ้วสี่นิ้วถึงห้านิ้วมีไหมไม่แน่ใจนะครับสี่สี่นิ้วครึ่งแล้วก็ร่องนอกนี่จะมีตั้งแต่หกนิ้วเลยครับหกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วก็มีนะครับร่องร่องนอกสุดนี่ครับ เราก็เอาร่องนอกเป็นตัวเร็วเนาะเอาข้างในเป็นตัวช้านะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อม เชื่อมวินหาวินมาใส่แบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับ คือใช้แค่ข้างในนี่ ก็ทำช้าทำเร็วได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แค่เรามาทด ทดข้างหน้านี่ครับนี่ครับ ก็มาทำที่ข้างหน้านี่ก็คือจบเลยนะครับ ก็เป็นช้าเป็นเร็วได้เหมือนกันกับผมเลยนะครับ แต่ว่าผม สาเหตุที่ผมทำ ทำวินตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ คือผม ผมไม่ชอบมูเล่ที่มันบานๆข้างนอกออกเนาะ นะครับไม่ชอบมูเล่แบบนั้นผมผมก็เลย ใส่วินแบบนี้นะครับ ก็ มันดูสวยดีนะครับ มันดูสวยกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ก็บางคนก็ชอบแบบวินที่ข้างหน้าใหญ่ๆเออข้างนอกใหญ่ๆนะครับ ข้างในสองร่องในนี่เล็กๆนะครับ ก็ทำช้าทำเร็วได้นะครับ แบบนั้นสำหรับใครที่ ทำแบบประหยัดเนาะก็แนะนำให้ซื้อวินแบบนั้นมาใส่ดีกว่านะครับ นะครับมันจะจบกว่าง่ายง่ายกว่าแบบไม่ต้องยุ่งยากเหมือนผมเนาะ นะครับ ถ้าทำแบบผมนี่มันก็จะหลายอย่างนะครับ หลายอย่างยาก ทำยากนะครับ ต้องมาทำวินตัวนี้อีกนะครับ อันนี้ครับก็สาเหตุที่ใส่ลูกเตะตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ คือ ไอ้ตัวนี้เขาทำมาตรงกับร่องสายพานเดิมๆกับรถข้างในเนาะแล้วเวลาเราขึ้นสายพานนี่มันมันจะไม่โดนนะครับนี่เห็นไหมครับมันไม่โดน ไม่โดนไม่โดนตัวนอกเส้นนอกเนาะผมก็เลยสร้างวินตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ใช้ ตัวนี้เป็นวินช้าตัวนี้เป็นวินเร็วไปเลยนะครับแบบแยกแยกกันไปเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับตัวนี้คือผมทำแบบง่ายเลยนะครับ คือใช้ลูกเตะเดิมๆที่มากับรถเลยนะครับ นี่ครับเป็นลูกเตะเดิมๆที่มากับรถเลยนะครับ ก็ไม่ได้มาดัดแปลงอะไรเพิ่มมากนะครับ ก็โยงเข้ามา ตัวนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นสปริงใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ มันจะเป็นสปริง ผมก็เอาออกหมดเลยมาทำเป็นลูกเตะ แล้วก็ตรงนี้ผม ทำให้ยืดเข้ายืดออกได้นะครับเป็นตัวปรับนะครับปรับให้ยืดเข้ายืดออกได้เวลาจะปรับก็ไอ้ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมก็มาหมุนเอาจะให้มันยืดออก ช้าออกยาวนะครับ ก็โยงขึ้นมาเหล็กตัวนี้ผมเล็กไปหน่อยเนาะ ก็ถ้าจะให้ดีให้มันใหญ่ๆนะครับเป็นสแตนเลสไปเลยนะครับเป็นแท่งสแตนเลสมันถึงจะสวยเนาะ แต่ตัวนี้ผมทำแบบ ไอ้ตามมีตามเกิด <laughs> อันนี้ครับ control ก็อย่างทุเรศเลยนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ <laughs> ตัวนี้ไม่มีสปริงเนาะปกติต้องต้องใส่สปริงตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมเอาหัวน็อตเลยเชื่อมแบบ แน่นเลยครับเชื่อมแบบถอดไม่ได้เลยนะครับเวลาจะถอดนี่ ก็ลูกหมูปาดเลยนะครับ <laughs> อ่านี่คือคือคือเร็วนะครับตัวนี้คือเร็ว ช้าก็ลงไปนะครับนี่ อ่านี่ช้าครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่วิ่งตัวนี้ไม่วิ่งนะครับตรงกลางนะครับไม่วิ่ง <laughs> อันนี้ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ไอกดไลค์ให้ด้วยนะครับหรือว่าไม่กดก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครจะกดไลค์หรือว่าไม่กด ไม่กดติดตามก็ได้นะครับแค่เข้ามาดูนี่ก็ถือว่า โอ้ดีมากนะครับดีดีใจมากแล้วครับแค่มีคนเข้ามาดูนี่ก็ถือว่าขอบคุณมากแล้วนะครับ ก็จะกดติดตามหรือว่า ไม่กดก็ได้นะครับไม่กดไลค์หรือว่าไม่กดอะไรก็ช่างนะครับ <laughs> แค่เข้ามาดูนี่ก็ถือว่า ขอบคุณมากแล้วนะครับ ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูจนจบคลิป ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ